Grab and Go วันนี้มารู้จักเมนู quesadilla คือเมนูที่มีแป้งตอติญ่า2แผ่นประกบกัน โดยมีไส้ชีสข้างใน เป็นเมนูที่ทำง่าย สามารถดัดแปลงไส้ได้ตามต้องการ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำ quesadilla กันค่ะ